ครับผมพี่น้องสวัสดีครับยังมาแรงตอนนี้สี่โมงกว่านะครับผมสวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้ไหมลพบุรีคนล่าหนูครับ วันนี้เย็นแล้วครับผม <laughs> ว่าจะไม่ออกมาพอดีปูชายสไตล์บันทึ่งเขาไปชวนมาครับผมโทรมาหาแล้วบอกว่าออกดักหนูไหมพี่มาสั่นมาเอาไปกับไปครับผม มาแล้วก็มาเบิ้งนี่ครับผมปลาขาวเขียวนะครับมันมีปลาขาวเขียวกับปลาขาวเหลืองฟังหุ่นครับ พอดีผมยางมาเบิ้งฟังนี่ก่อนครับผมนี่ครับสงสัยว่าน้ำมันแห้งหรือเปล่านะครับผมพอดีมาเจอนี่ครับจะให้ดูดูให้เพื่อนๆดูครับผม นี่นะครับผมน้ำแห้ง ผมว่ามันมีร่องรอยอยู่ครับ นี่ครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับรอยหนู รอยมันเดินเลาะมาครับนี่ ครับมันเลาะไปทางนู้นครับผม มันเดินไปตามนู้นครับผม ผมก็เลยว่าเราจะ ใส่ตามข้างทางนี้ไปก่อนนะครับผม แล้วจะไปทางนู้น นะครับก่อนที่จะเข้ามาในป่าเขียวไอ้ป่าข้าวเหลืองฝั่งนี้ครับผมนี่ครับ เอา นี่ครับผมว่า เราน่าจะมีลุ้นครับผมหมายแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ รอยยังเดินใหม่ๆน่าจะเดินเมื่อคืนนี้ครับผม เดินไปเดินกลับด้วยครับผมนะครับ อ่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผม เอากลับถามมันเลยนะครับเนาะเดี๋ยวแต่งหมายนิดนึงครับผมนี่ครับ คือเราก็จะบังข้างหลังอย่างนี้ครับผมเนี่ย เปิดข้างหน้าไว้อย่างนี้ครับผมนี่ครับรอยมันเห็นไหมครับ นี่ครับรอยหนู รอยมันรอยหนูแน่นอนครับเลยนี่ เอาจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูครับผม จะจริงอย่างนี้คนล่าหนูวิเคราะห์ไว้ <laughs> เดี๋ยวเรามาชมกันครับผม อาวุธเราวันนี้ก็เหมือนเดิมครับกับเหล็กโมดิฟายของไอ้ไหมลพบุรีคนล่าหนูแล้วก็เพจของเราครับผมสองตัวครับผม นี่ครับ เพจตัวหลักของเราคือหมายชื้นๆแบบนี้ครับผม นี่ครับพลังสีฟ้าแน่นอนครับผม ฉีดใส่ขี้ใต้นะครับผมแล้วก็ ข้าวโพดข้าวโพดนะครับผม อ่าข้าวโพดแห้งก็จะฉีดใส่ใส่ตัวนี้ครับผมน้ำแดงของเราครับผมนี่ครับ มีสองตัวครับผม คนละหนูดักไม่ไหนก็ใช้แค่สองตัวนี้ครับผม ไม่ได้ฉีดผสมกันนะครับอันนี้ฉีดใส่ขี้ใต้ต่างหากแล้วก็อันนี้ฉีดใส่ข้าวโพดแห้งครับผมหรือว่าข้าวโพดดิบก็ได้นะครับถ้าใครไม่มีข้าวโพดแห้ง ใช้ได้เหมือนกันครับผม ผมทดลองมาแล้วครับผมเอาไปครับผม เดี๋ยวเราดูกันครับผมว่าจะจริงไหม เราจะเดินทั่วเลยดีไหมตรงนี้ครับ ตรงนู้นน่าข้าวน่าจะใกล้เหลืองครับตรงนั้นไอ้ข้างๆบ้านเขาแต่มันใกล้บ้านเขาไป เราจะเดินขนาดนี้ได้อ่ะเดี๋ยวเดินดูก่อนครับผมจะเป็นไงเดี๋ยวขอดักหมายนี้ก่อนครับผม นี่ครับ ผมว่าแน่ๆครับผมรอย ตัวไม่เล็กเลยครับนี่ครับรอยอย่างนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ เพื่อนๆรอยไม่เล็กเลยครับ น่าจะมีไซส์ เจ็ดแปดขีดเข้าไปครับผมพุ่นแล้ว <laughs> ขออนุญาตดักก่อนเลยครับผมเพื่อไม่การเสียเวลา เดี๋ยวเรามาชมกันตอน เลาะครับผมจะเป็นยังไงเนาะ ไปครับนี่ก็ค่ำแล้วครับสี่โมงกว่าเดี๋ยวจะไม่เสร็จนะครับเนาะ เออจะได้กี่หลังได้ถึงยี่สิบหลังไหมวันนี้เดี๋ยวดูกันครับผม จะเป็นยังไงครับผมไปครับ
นี่ก็สิพากันมาเบิ่งช็อตเด็ดครับ
อ่าสิเป็นยังไงครับจัดได้เท่า
เป็นจังไดบุญเนี่ย
ในเวลาสองทุ่มแล้วพี่น้อง เอาบอกก่อนเลยให้ให้เจ้าของมัน เพราะมือนี้มาตั้งกล้องไว้ที่ไม้ของไอ้ผู้ชายตายบรรทุงนะครับเนาะ ก็ที่ผู้ชายตายบรรทุงน้ำหนาครับผม ก็เบิ่งดูจอดได้เท่าว่าไปโอ้กล้องเขาตั้งขโมย สิเป็นยังไงเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับ
เขาทาบ่น้อมัน
อืมมันมันตายเลยบอก เอากลับใหญ่ด้วย
กลับง่ายครับแต่ว่า
กลับใหญ่นะอยู่ซื่อ
กลับง่ายแต่อยู่ซื่อๆครับ
เอ้า มันถอยหลังนะกลับนะ
กลับมันถอยหลังครับเนี่ย
กลับโบราณครับผม โอ้ยมันเห็ดมันดะ แสดงว่าหนูมาทั้งหลังเนี่ยหนูเข่าทั้งหลังนะจ๊ะเนี่ย มันดึงเงียถอยหลังครับเนี่ยครับ
อืม
นี่ครับพี่น้องมันดึงเงียถอยหลังให้มันกัดเงียบังดูนะ
เนี่ยมันถอยมันเนี่ยเนี่ยมันมันหลุด
เอ อ <laughs> มันลูดเข้าไปทางในพุ่นครับมันกับโบราณแล้วแบบนี้
มันหลุดบ่ได้
เอาเอาตั้งไว้ไหมตั้งไว้ไหมบางข้างหลังดีกว่านั้นนะ เอามาไว้มันนี่นี่เอาไอ้ข้างหลังหนาๆเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ครับ
เปลี่ยนมุมไหม เอาไว้ข้างหลังหนาๆเนี่ย เออเปลี่ยนมุมไหมเออนั่นละ นั่นละ เออเอาเอาเป็นแป้นมา เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่ครับพี่น้องว่าที่เป็นยังไง <laughs> เอ้ยมันดึงเนี่ยมันดึงอยู่แต่ว่ามันดึงถอยหลัง
น่าจะมีช็อตแล้วล่ะ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเฮาที่แยกย้ายกันตอนนี้ ให้ผู้ชายเพิ่นไปเบิ่งกับเพิ่นเฮาก็สิไปเบิ่งของเฮาครับผม เดี๋ยวค่อยมาร่วมกันว่า ผู้ใดสิได้จักตัวนะครับเนาะ
มันดึงแสดงว่ามันดึงถอยหลังอีหลี
ดึงถอยหลังดึงถอยหลังมันเข้าทั้งหลัง เอาไปครับผมพี่น้อง ดูน้ำกันต่อครับ เฮามาฮอดหมายเฮาแล้วครับผม เฮาสิมาเบิ่งหมายเฮาอยู่นี่หลังนึงครับผม ที่ว่าห้อยมันนั่นเนาะ มึงดูครับสิมีตัวบ่ โอ้ ซื่อๆอยู่ครับผมพี่น้องเอายังมามาครับผมไป ไปเบิ่งอีกหลังนึงครับครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังนึงอยู่หั่น ที่ว่าผมรีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเนาะ ไปเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานบ่ครับผม ไปครับ โอ้ยซื่อๆคือกันครับผม ยังบ่มีหนูมาครับผม อีหยังวะ เอาไปเป็นหยังครับผมเดี๋ยวเบิ่ง หุ่นเลยตรงหน้าเลยครับผมนี่ สองทุ่มยังบ่ออกไม่ออกตอนได้ <laughs> ไปครับพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ น้องเรียบร้อยครับ ตัวงามเลยครับนี่ตัวแม่ทำแม่นี่ รู้สึกจะเป็นหนูหัวปีครับหนูแม่สาวครับผมนี่นี่ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมพี่น้องเออเฮ้อตัวแรกครับว่านะครับขึ้นดิ รอบสองทุ่มเดี๋ยวข้ามมึงกันไม่ลูกบ่ น่าจะไม่ลูกครับผมนี่นี่ครับ ลูกกำลังตั้งท้องครับผมโอ้เสียดายเนาะ โอ้บ่ได้เอากบมาใส่ครับผมเพื่อนๆ เอาไปต่อครับผม มาแล้วตัวแรกเข้ามาแล้วครับผมไปครับ เอาไปเข้าครับผม ผมว่าผมใส่ไปนี่อีกลังนึงว่ามันเดี๋ยว นี่ครับห้อยขุยมัน นี่ครับเพื่อนๆห้อยขุยมันครับ ห้อยมันล่มไปทั้งคนเลย ผมว่าผมใส่ดักไว้นี่โอ้ผมไปผมดักไว้นี่ครับ มึงรู้มีตัวป่ะครับ โอ้โหหลังนี่ซื่อๆครับผมมีตัวครับผมเอาไปต่อครับผมพูน ไปบ้างครับจะมีตัวอีกบ่เนาะจากตัวสองตัว พูดแล้วไปครับผมเมื่อน้ำกันครับ พูดละ ไกลเติบอยู่ใส่ห่างกันเติบอยู่ครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาเด้อครับเด้อต่างจังหวัดครับผม นี่ครับ อีเกิ่ง อีเกิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ พระจันทร์ครับพระจันทร์นี่ครับอีเกิ่งเขาขึ้นแล้วไปครับผมพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งน้ำกันครับผมสิเป็นยังไง สิมีเพิ่มอีกบ่ครับผม ฟังบรรยากาศครับพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดบ้านเฮาห้องแซวเลยครับผม นี่ครับคือวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับผม เนาะ ฟังเสียงกบเสียงเขียดห้องน้ำไห้น้ำหน้า วิถีชีวิตบ้านๆ เขียดอีโม่ครับเนี่ยโอ้โดดโดด <laughs> ครับผมพี่น้องมื้อนี้ ไอ้แมมลี่คนละหนูได้หนูตัวเดียวคอรอครับผมนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ใส่งามครับผม ดีนะได้ตัวหนึ่งคิดว่าที่บ่ได้จักตัวถูกไหมครับมูล เพราะหมายบ่ค่อยงามครับผมก็มาใส่คำๆสี่สิหาโมงเนาะ จังได๋ก็รอตามชมตอนเช้านะครับเนาะสิหมานบ่ครับผม สำหรับคืนนี้มีตัวเดียวครับฝากพี่ฝากน้อง ฝากไปที่ท่านครับผมเดี๋ยวเจอกันมื้อเช้าครับผม สำหรับคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ ครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องท่านครับผม <laughs> ทางนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผม โอ้ได้เวลาแล้ว อุ้ยออกมาทุ่งนาเก็บกลับแล้วครับผม เมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่งครับผมดูที่เช้านี้จะมีสักตัวไหมครับผม ใส่กลับไว้ประมาณสัก ยี่สิบหลังได้ไหมครับนะครับ นะประมาณยี่สิบหลังครับได้ครับผมเอาปะ ไปดูกันครับผมหายากหมาย ขาข้าวขนาดนี้ยังไม่มีหนูกัดเลยครับ เอ๊ะปีนี้หนูหายากครับ ฝั่งนี้โซนนี้เนาะ ไม่เหมือนที่ข้ามไปโซนนู้น เอาจะเป็นไงเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม นี่หลังแรก อยู่ข้างหน้าเนี่ยจะมีตัวครับ โอ้โหสุดยอดเลย หมายเราอยู่นี่ โอ้โหเฉยๆครับผมโอ้หมาย นะครับ เฉยๆไม่มีรอยอะครับ ผมวางไว้เฉยๆครับ ไหนก็มาแล้วก็ใส่ไปเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูต่อครับผมข้างหน้าหน่อยจะมีตัวไหมครับ เดี๋ยวไปบางหลังรีวิวหมู่บ้านนี่ครับผม ตอนแรกไป ถ้าผลมากพอถือจากตัวนะครับเด้อ ใช่ละนี่ใช่ละ อืม มันอย่างแหลกก็เลยเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ มันก็แหลกก็เลยใช่พี่น้อง โอ้ยนี่ครับผมจังหวะ พี่น้องเบิ่ง มันกล้วยหน่อยเกียกตมครับผมอ่ะ มาตามห้อยครับผมแต่ว่าตัวบ่งามมัน ตัวงามอยู่ครับผมแต่บ่ใหญ่ขึ้นว่าเจ็ดแปดขีด เรียบร้อยครับผมพี่น้องนี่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  เกียกกีตมออกลอกวะเออ หลังนี้โอเคครับผมเสร็จเสร็จเสร็จ โอ้ย พี่น้องเบิ่งสภาพมัน อุ้ยเห็นไหมพี่น้องเบิ่งโอ้โหสุดยอดครับผมเอาเขาจะกินหนูครับ ล่างใส่นอบาทนี่พี่น้องเลยครับผม ไปเบื้องหลังนี่ครับอยู่นี่ มีห้อยอยู่มันจะมีตัวบ่ นี่ตัวอยู่นี่ โอ้ก็เป็นมุนๆน่ะ มันมาคิดไปเองก็ ห้อยมุนอยู่ครับผม โอ้เรียบร้อยครับผมนี่ โอ้โหเรียบร้อยครับผม นี่ใหญ่แท้ครับผมนี่ พี่น้องเออเหอขึ้นมา สอบสองทุ่มบ่ถือ นี่ เรียบร้อยครับ ถือสองหลังซ้อนเลยครับผมหมวย หนูอยู่ทั้งปลาเขาเขียวเห็นปะ โอ้โห พี่น้องมึงมึง บักเถิกไงพ่อเนี่ย ถือขอนแจ้งนี่ครับผมโอ้บักเถิกอีหลีครับผม บักเถิก บักเถิกครับนี่ โอ้มึงมันพันเสียกค่าข้ออยู่เห็นปะ พี่น้อง พันจนเสียค่าข้ออ่ะ เอาสองตัวซ้อนแล้วครับผมเศร้านี่ ว้าวเจ้าของห้อย โอ้โหดิน เขาพันนะครับ หืม ตรงเป๊ะองศาครับกับเหล็กมวยไฟห้อยไหมลพบุรี เอาไปครับพี่น้องไปเบิ่งอีกหม่องนึงเฮา เอา หม่องนี้สองหลังสองตัวครับผม แต่หน้าขาวเขียวหกหลังบ่ถือจักตัวเลยครับผม บ่ถือจักหลังครับผมไป โอ้ยเอาแม่งนี่เอาแม่งนี่ไปล้างน้ำกันครับเนี่ย เนี่ย โอ้ย สองตัว เรียบร้อยครับผม พี่น้องบัดนี้มาฟังพี่ได้ครับผม ฟังบนได้สองตัว มันมีสปอร์ตเสียงสปอร์ตโฆษณาผมนะ มันที่เขาเขาโอ้ย หมาเก่าๆหูเก่ามันที่มีตัวบ่ครับ ตัวเมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่งเด้ สวัสดีมาเบิ่งครับผม โคโลก็เก่าอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับไม่มีตัว อะไรวะ ไม่มีตัวซ้ำ โอ้นี่ก็ซื่อๆครับผม อ้าว ไม่มีตัวครับผมเบิดแล้วมีตัวเดียวเห็นว่าถือกัน ถืออยู่นี่ครับเมื่อคืนนี่ อ๋อโอเคครับผมพี่น้องไปเบิ่งทางไหนมีบ่ ผมให้มาสุปงานตอนเช้าครับผมพี่น้องครับ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ทายนะครับเพราะว่าเพิ่นมีโฆษณาสปอร์ตงานวัดเพิ่นเนาะครับมันดังเข้ามาก็เลยบ่ค่อยได้ทายครับผมก็ทายแต่หม่องที่มันถืออยู่พุ่นแล้วก็มาเห็นเลยนะครับเนาะ ผมว่าต้องขออภัยหลายครับผมเพราะว่าการถ่ายไปเสียงมันเข่านะครับ อืม ของเพิ่นเปิด วัดอยู่ว่าไกลกันไปเลยครับ <laughs> เอาครับผมนี่เช้านี้ได้สองตัว นะครับ นี่ยังบ่ตายเลยครับถอดดินขี้ต้มเอาไปล้างน้ำมาครับนี่ โอ้ยสุดยอดเลยตัวนี้เอาแต่ก็ได้บักเทิกใหญ่ตัวหนึ่งครับผมนี่เช้านี้เนาะ เมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่งครับผม อยู่ป่านี่แหละครับนี่ อยู่หม่องโคยเก่าเขา นะครับก็ได้ไปตัวหนึ่ง สำหรับโซนนี้ก็มีความหมายนะครับสองตัวครับผม กับยี่สิบห้าหลังครับผมนี่ นี่ครับ อันยี่สิบสาม นี่มัดละสิบครับยี่สิบ มัดละสิบสองมัดอันนี้สามอันอันนี้อีกสองหลังครับผม ที่มันถึกหนูผมก็แยกไว้นะครับเนาะอ๋อที่โบใส่ปนกันไปนะครับเด้อ พอกลับทอดบางก็จะมีน้ำยาล้างฉีดล้างเท่านึงครับผม น้ำยาฉีดล้างกินสาบกับกันสนิมนะครับผม <laughs> ได้ได้ประโยชน์สองอย่างครับผม หนึ่งล้างกินสาบกับ ที่หนูกินสาบหนูมันติดกับเข้าไปครับผม เราต้องว่าเขาใส่กับแล้วสิครับผมพี่น้อง เนี่ยเอาก็เนี่ยมันเป็นที่มันมีคราบ กินสาบหนูติดเขาเอาน้ำยาล้างครับผม ประโยชน์ที่สองคือได้ป้องกันสนิมครับเห็นว่าครับผมจะไม่ค่อยเป็นสนิมครับ เอา ฝากพี่น้องสำนีนะครับฝ่ายที่ท่านครับผมสายหล่าสำนีนะครับเด้อวันนี้เช้านี้ เอา เจอกันคลิปหน้าครับผมมื้อแรกนี่ว่าจะไปใส่บุญนักพันวัดไว้ พันวัดไว้ <laughs> ไป จะไปขังแรมน่าขึ้นครับผมจะมีเมนูเด็ดๆไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับผม เอาสำหรับตอนนี้ลาเลยครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ